สวัสดีคร
ความยินดีอัย่างยิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิ
บพี่น้อง นี่นะครับ
ร่วมกันรักษาและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
บอสกำลังจะ ขึ้น
ท้ายนี้ก็ขอให้
ไปร้องเพลงแล้วก็แม่แดงกำลังจะขึ้นไป
อำนวยอวยพรให้การจัดงานครั้งนี้
เรียกวิญญาณนะครับพี่น้อง
จงเป็นไปด้วยความ
วันนี้บอสใส่
สงบ เรียบร้อย
ชุดขาวนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้
ม่วนซื่นโฮแซวตลอดการจัดงาน
รอแห้ง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่แดงก็สวยนะครับ อันนี้ก็พี่พงษ์นะครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกยุพิน วันศรีนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
เนี่ยครับ สายจอบนะครับพี่น้องสายจอบสายจอบ
ดงบั้งไฟแต่ว่านะคะก่อนอื่นนะคะเฮา ไอ้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดงบั้งไฟเนาะนะคะท่านสิบเอกมิตรชัยที่มาชัยนะคะที่อำนวยความสะดวกนะคะสถานที่นะคะท่าน
แม่แดงก็ สวยงามนะครับ กำลังจะ ไปขึ้ นไป
ผู้อำนวยการ
แม่แดงกำลังขึ้นไปเรียกวิญญาณนะครับ
นะคะค่ะ วันนี้เฮามีแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาเป็นเกียรติกับทางเจ้าภาพมาร่วม
พี่พงษ์โคศกนะครับพี่น้อง กำลังปรึกษากันนะครับ
งานนำมื้อนี้นะคะมาเป็นประธานเปิดการแสดงนะคะมื้อนี้ก็คือนายวีรศักดิ์โพธิ์สมบัตินะคะหรือว่ารองจุลี่นะคะท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะท่านให้เกียรติมานะคะเป็นประธานเปิดงาน ในค่ำคืนนี้นะคะช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านวีรศักดิ์โพธิ์สมบัตินะคะขอเรียนเชิญพบปะกับพี่น้องบ้านดงบั้งไฟได้เลยค่ะ
กราบเรียนคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
แม่แดง ใส่ชุดนี้สวยนะครับสมวัยนะฮะ
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ใส่แล้วงามนะครับ
ดงบั้งไฟ
อันนี้
ท่านรองนายก
แม่แดงพรชิตานะครับ
ท่าน กำนัน
นางเอกตลอดกาลนะครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน ตำบลดงบั้งไฟกับผม
ปีนี้เล่นปีนี้เล่นโป่งนะครับพี่น้อง
พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลที่เคารพรักทุกท่านครับ
เป็ นยี่หวานะครับพี่น้อง
กับผมนายวีรศักดิ์โพธิ์สมบัตินะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร
บอส โคตรหล่อเลยนะครับ
วันนี้รู้สึกยินดี เป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วมงานบุญกฐินนะครับมหากฐิน ของวัดดงบั้งไฟของเฮา นะครับ
โคตรหล่อเลยนะ
ทางคณะเจ้าภาพ
ตอนนี้กำลังดูสคริปต์กับ
ก็ได้ร่วมกัน
พี่พงษ์นะครับ
ลงมา นะครับ อุทิศ ผลบุญผลกุศลนะครับให้ท่าน อดีตนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดงบั้งไฟนะครับก็คือท่านวีรชัย บุญอินทร์ นะครับและก็ ยายไข่นะครับมริวัฒน์นะครับยายไข่นะครับยายไข่มริวัฒน์นะครับกับผม ในนามรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ นำนะครับก็ขอให้ผลบุญ กุศลที่ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้จัดขึ้นณมื้อนี้นะครับก็ขอส่งผลให้คนทั้งสองนะครับก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ นะครับท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพอีกเทื่อนึงนะครับ
โคตรเท่เลยนะครับ
ท่านได้จ้างหมอลำนะครับมาเฉลิมฉลององค์กฐินนะครับมาให้พี่ให้น้องได้รับชมในมื้อนี้
การแต่งตัวของบอส
นะครับคือคณะ
บ่แม่นอ่ะ แต่ละ
หมอลำ
แกเว้า
คณะใจเกินร้อยนะครับบอยศิริชัยนะครับ ซึ่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับรับชมรับฟัง
ของคุณแม่เจ้าภาพ
บ่ได้ว่า
ฮะ
ของคุณแม่เจ้าภาพมาห้อยไว้ก็เลยสิว่าเฮา
ด้วยความเพลิดเพลิน นะครับสนุกสนาน
บอกอ้ายแม่
แล้ว
อ้ายคะ
การเมื่อบ้านนะครับ
บ่ผม
น้องว่าบ่แม่นของผมเด้อค่ะของคุณแม่เจ้าภาพมาห้อยไว้ว่าซั่น <laughs> ย่านถึก
พี่น้อง กลับบ้าน โดยสวัสดิภาพนะครับ
ปรับ
ย้าน
ขอขอบคุณ
ย้านว่ามันอยู่ใกล้อะ
ทาง
ตำรวจมาสิว่า
เจ้าของสถานที่นะครับคือท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียน
ช่วงนี้ตำรวจนี่ออกแบบบ่ได้ให้ส่งไม้เสียงเลย
ดงมะไฟของเฮานะครับขอบคุณ
เมื่อคืนนี่
ท่าน
ไอ้ปกติไอ้ก็บ่ค่อยย่างดอกได้
รอ นะครับ
ค่ะ
ย่างไปปานไหนกับพ่อปานนั้น
ขอบคุณท่าน
เออ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มารักษาความสงบเรียบร้อยในมื้อนี้นะครับ
แต่มื้อบ่ย่างเขาก็บ่กินเด้ แต่มื้อไอ้สิย่างนี่ไปเจอมื้อคืนไอ้ก็ได้เทสูตรเย็นถิ่มสองขวด
และที่สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณ
เออ
พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมบุญนะครับ
ห้ามห้ามนะคะ
เด้งนะ
ท้ายนี้นะครับ
อันไปย่างตำไปกันยั่ว หน้าประตู
ขอ อำนวยอวยพรนะครับกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
หลังวัดแม่เฮ้ย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
ตำรวจ
ตกใจแบบขั้น
ไปย่างออกไป
ตำรวจลง
สุด
ผมไปหานาฬิกาอยู่ในรถผม
ตำบลดงมะไฟของเฮา นะครับซอยดลบันดาลประทานพร
ผมย่างบัดนี้ผมย่างเข้ามานะมันก็ย่างมาต่ำพอดี
ให้คณะเจ้าภาพ
เด็กหน่อยไปลักซื้อเหล้าติ
พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล
เอามานี่กัน
แต่ว่าเจอหัวหน้าแบบไม่ได้ตั้งใจ
มาร่วมงาน บุญมหากฐินในมื้อนี้นะครับ
<laughs> อย่าหาทำอย่าหาทำ
จงประสบแต่ความสุข
ตกมา
ความเจริญ
นะครับกลัวเด้อรุ่นนี้
เด็กน้อยเบาไทย
เออ
ร่ำรวยเงินทอง
มีสิทธิ์ไหลได้เด้อนี่
ระวังตำรวจสิ
คิดหวังสิ่งใด
เด็กน้อยเบาไทย
ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับ
ผู้ชายเด้ ผู้ชายแท้สองอ้าย
บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว
พร้อมแล้ว
กับผม
ไปแล้วนะครับพี่น้อง
นายวีรศักดิ์โกศสมบัติรองนายกการบริหารส่วนจังหวัดยโสธร
บอสไปแล้วนะครับ
ขอเปิดการทำการแสดง คณะหมอลำ ใจเกินร้อยบอยศิริชัยเพื่อฉลอง
คนมาหลาย
องค์มหากฐิน ของตำบลดงมะไฟของบ้านดงมะไฟของเฮาณบัดนี้ครับ
ขันมาล้อมผ่าแถวนี้เป็นไง
มาแต่ละอ้าย
ค่ะขอบคุณท่านรองวีรศักดิ์
คนหลายซุมือ
แล้วกับสนามกว้างแห้งเนาะอุ้ย
นะคะโคตรสมบัติท่านรองจุลี นะคะขอให้หาอานิสงส์ผลบุญครั้งนี้
เปิดงานแล้วนะครับ
นะคะส่งถึงดวงวิญญาณของ
เอาไว้มาให้เป็นน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง
คุณพี่ลือชัยบุตรดีนะคะ